ดูความน่ารักของธนดลเมื่อคืนนี้ทุกคน นางปูที่นอนให้แม่ แม่ไม่ขึ้นไปนอนข้างบน นางปูที่นอนให้แม่กับน้า น้าไปนอนด้วย หืม แล้วใครบอก ใครนะ บอกว่าธนดลอยู่กับเมีย ใครนะ หืม เอ็นดูเนาะ นางน่ารักอ่ะ นางเป็นคนอบอุ่น นางเป็นคนใส่ใจ นางเป็นคนแบบดูแล take care คนดีเนาะ นางแบบ อืม นางอบอุ่นอ่ะ เวลาอยู่กับป้าปายนางก็อบอุ่นไปอีกแบบหนึ่ง อยู่กับแม่นางก็อบอุ่นไปอีกแบบนึง แต่ชอบนะ นางแบบดูกระเป๋านางทุกคน กระเป๋ารัก ชอบมากเลยนะธนดลกระเป๋าใบเนี้ย ซึ่งกระเป๋ามีเป็นร้อยเป็นพันใบ อืม กระเป๋าหมีต้องมีหมีห้อยด้วยนะ ซ่อมแล้ว เอ็นดูอ่ะ คงชอบมากเลยเนาะ ติดตัวตลอด ความน่ารักของนางเนาะ เอ็นดูจริงๆเลย น่ารัก นางเป็นคนอบอุ่น นางดูอบอุ่นมาก กระเป๋าสุดที่รักของเขา อุ้ย กระเป๋าใครก่อน หมายถึงว่านางรักกระเป๋าใบนี้มาก พี่เขาไปประมูลกลับมาให้นาง นางถือตลอดเลย
ใส่นี่น้ำเรือแม่น
เฮ็ดหยังนี่
นี่จะได้นิ่ม
ทำอะไร
กูที่นอนนะแม่
โอ้เจ้าของมาเมียเมียแหมขึ้นไปนอนรถเดี๋ยวแม่ทำเอง
ไอ้ขึ้นไปนอนแม่ก็บอกขึ้นไปนอนทั้งเฮียนเนาะ
เอาบอแม่ไม่อยากขึ้นไป เดี๋ยวแม่เฮ็ดเองก็ได้
โอ้ยคอนเทนต์เลย
คอนเทนต์
ยังก็มีแต่คอนเทนต์
แล้วจะมาปูให้แม่ทำไมแม่ก็ปูได้อยู่
แต่แม่ขึ้นไปนอนหนานอนตั้งแต่แม่ก็นอนอยู่จะไปนอนเบียดกันทำไมที่ก็ตั้งเยอะ
ป๊า ด เดี๋ยวแม่หาเองหมอนน่ะ
ก็ขึ้นไปนอนตั้งเฮียน
ขอบใจหลายๆเด้อเจริญเจริญเด้อเห็นไหมกลับมาจากทำงานกลับมาจากทำงานเอาคือว่าสิปูให้แม่
ไปกลับบ้านไปนี่กลับบ้าน ไป ปูคอนเทนต์เสร็จไปนี่กลับบ้านไปนะไปกลับบ้านเออแต่แม่แม่ต้องนอนทางซ้ายนิดนึงนะเพราะว่ามันจะนุ่มๆมันจะอยู่ทางซ้าย
ลุกไหม ลุกไหม โอ้ยแม่นอนยังไงก็ได้ดอก
ผ้าห่มก็เอาอันนี้น้าก็อันนึงแม่ก็อันนึง
ถ้าเบิ้งน้าเองจะลงมานอนกับแม่ข้างล่างพูดอืม
เขาได้คอนเทนต์ขับโทรศัพท์มีแต่คอนเทนต์
ไปไปไปตัวเองก็ขึ้นไปนอนพักผ่อนได้แล้วไปนี่ก็ขอบใจมากๆแล้วนี่เห็นไหมมีคนเตรียมที่นอนปูที่นอนให้นอนด้วยวันนี้นอนหลับฝันดีแท้ๆเลย
ไปนอนละ
ไป
นานทีจะกลับมาบ้านคิดถึงบ้านมากเลย
เออไปนอนหลับ
สองเดือน
ให้สบายเด้อ
แล้วก็นับไปอีกสองเดือนนะ
พักผ่อนให้เต็มอิ่มฮะ
แล้วก็นับไปอีกสองเดือนที่กลับมา
ไว้แม่ไปหาคือเก่าแม่กับพ่อกับน้า
ไม่เวลา บ้านเสร็จพอดี
ไปหาคือเก่าแหละ
ให้ขึ้นไปนอนข้างบนที่ไทยยังกระดอกกระเดียเสาไทย
โอ้เศร้ากับเศร้าสัน
เป็นคนเจ็ดยังกัน้
ไปไปเอ ย thank you หลาย ๆ เด้อ ขอบใจมากๆ